ด่วนที่สุดนาทีนี้ไม่มีแฟนฟุตซอลไทยคนไหนไม่ช็อก ไม่อึ้งไม่ตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เมื่อทีมฟุตซอลทีมชาติไทยต้องหยุดเส้นทางในศึกเอเชียไว้เพียงแค่รอบ แปด ทีมสุดท้ายทั้งที่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม หลายคนวาดฝันไกลถึงรอบรองชนะเลิศ หรืออย่างน้อยต้องมีเหรียญติดมือกลับบ้าน แต่ความจริงในสนามกลับโหดร้ายเกินคาด โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งอย่างอิรักโชว์ฟอร์มที่เรียกได้ว่า มาโคตรดี ดีแบบผิดหูผิดตาดีจนแฟนบอลไทยต้องอุทานพร้อมกันว่า เป็นไปได้ยังไง เกมนี้เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียดตั้งแต่วินาทีแรก เสียงเชียร์จากแฟนฟุตซอลทั้งสองฝั่งกระหึ่มสนาม ทีมชาติไทยมาในชุดที่ดูมั่นใจมีประสบการณ์มีผู้เล่นตัวหลักที่ผ่านศึกใหญ่ระดับโลกมาหลายรายการ ส่วนอิรักก่อนแข่งถูกมองว่าเป็นรองเล็กน้อย แม้จะเป็นทีมที่มีพละกำลังและความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่ในเชิงแท็กติกและประสบการณ์ ไทยดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดทว่าฟุตซอลไม่ใช่กีฬาที่วัดกันแค่ชื่อชั้น และ สี่สิบ นาทีในสนามได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างเจ็บปวดว่า ใครที่เตรียมมาดีกว่าใครที่กระหายชัยชนะมากกว่าจะเป็นฝ่ายควบคุมชะตากรรมของเกม เพียงไม่กี่นาทีแรกอิรักแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพวกเขามาเพื่ออะไร การเพรสซิ่งสูงตั้งแต่แดนหน้าการไล่บี้แบบไม่ให้ไทยได้หายใจหายคอทำให้จังหวะการต่อบอลที่เคยลื่นไหลของทีมไทยสะดุดอย่างน่าตกใจ ผู้เล่นไทยหลายคนต้องรีบเคลียร์บอลแบบเสียจังหวะ ต่างจากอิรักที่ดูมั่นใจทุกครั้งที่ได้ครองบอล การเคลื่อนที่ของพวกเขามีแบบแผน ชัดเจนและเต็มไปด้วยพลังเกมรับที่แน่นหนาผสมกับเกมสวนกลับที่รวดเร็วทำให้แนวรับไทยต้องทำงานหนักเกินกว่าที่คาดไว้ จังหวะสำคัญแรกของเกมเกิดขึ้นเมื่ออิรักฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กๆในแดนกลางบอลถูกตัดได้ก่อนแทงทะลุช่องอย่างเฉียบคม และจบสกอร์อย่างเด็ดขาดประตูนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดใส่หัวใจแฟนฟุตซอลไทยทั้งประเทศ เพราะมันไม่ใช่แค่การเสียประตูธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าคืนนี้อาจไม่ใช่คืนของเรา ไทยพยายามตั้งหลักใหม่พยายามครองบอลมากขึ้นสร้างโอกาสยิงจากนอกกรอบแต่ไม่ว่าจะเป็นการยิงของตัวหลักหรือจังหวะเข้าทำในกรอบเขตโทษ ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูอิรักที่โชว์ฟอร์มหนึบเกินมนุษย์มอนา เวลาผ่านไปความกดดันเริ่มถาโถมใส่ทีมไทยมากขึ้น ทุกการพลาดหมายถึงความเสี่ยงที่จะโดนสวนกลับ อิรักเล่นด้วยความมั่นใจแบบไม่เกรงกลัวชื่อชั้นใดๆ พวกเขาไม่ถอยไม่ตั้งรับลึกแต่เลือกที่จะสู้ในเกมกลางสนาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ไทยเสียจังหวะมากที่สุด เพราะพื้นที่ที่เคยใช้เล่นเกมรุกถูกปิดตายแทบทั้งหมด นักเตะไทยต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าระบบทีม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกมขาดความไหลลื่น ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความหวังใหม่ของแฟนบอลไทย เมื่อทีมพยายามเร่งเกมเร็วขึ้น มีการเปลี่ยนตัวเพื่อเพิ่มพลังและความมสดในสนาม จังหวะการเข้าทำเริ่มดูอันตรายมากขึ้น เสียงเชียร์ดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเชื่อว่าประสบการณ์และหัวใจนักสู้ของฟุตซอลไทยจะพาทีมกลับมาได้ แต่แล้วอิรักก็แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมในเกมนี้อีกครั้ง จากจังหวะสวนกลับเร็วที่แม่นยำ พวกเขาบวกประตูเพิ่มได้อย่างเจ็บแสบ ทำให้สถานการณ์ของไทยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ประตูนั้นไม่เพียงแค่เพิ่มสกอร์ แต่เหมือนดูดพลังใจของทีมไทยไปบางส่วน นักเตะหลายคนเริ่มแสดงอาการกดดันให้เห็น การจ่ายบอลเริ่มผิดพลาดง่ายขึ้น การตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายขาดความเฉียบคม ขณะที่อิรักยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ ทุกการเข้าสกัดทุกการวิ่งไล่มีเสียงเฮจากม้านั่งสำรองราวกับพวกเขารู้ตัวดีว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แม้ไทยจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และพยายามเล่น power play ในช่วงท้ายเกม เปิดเกมรุกเต็มรูปแบบเสี่ยงกับการเสียประตูเพิ่มแต่ก็เป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ จังหวะหนึ่งไทยสามารถไล่ตีไข่แตกได้จากการประสานงานที่สวยงาม จุดประกายความหวังให้แฟนบอลได้ลุ้นอีกครั้ง ทว่าเวลาในสนามกลับเดินเร็วกว่าที่คิด อิรักยังคงรักษาระเบียบวินัยในเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม ปิดทุกช่องว่างไม่ปล่อยให้ไทยมีโอกาสยิงแบบถนัดถอนี่ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ความเงียบงันปกคลุมฝั่งทีมไทยความฝันในการไปไกลกว่านี้ต้องจบลงเพียงแค่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายทั้งผิดหวังเสียดายและตั้งคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่หลายคนเชื่อมั่นว่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าอิรักในเกมนี้เหนือกว่าในหลายมิติ ทั้งความฟิตแท็กติกและความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ คำถามที่ดังขึ้นทันทีหลังเกมคือ อิรักไปพัฒนาฟุตซอลมาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงม้ามืด กลายเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบชัดเจน มีวินัยและกล้าสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียแบบไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหม พวกเขาแสดงให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยม การวางแผนที่รัดกุมและความมุ่งมั่นที่เต็มร้อยซึ่งทั้งหมดนี้คือบทเรียนสำคัญที่ฟุตซอลไทยต้องนำกลับไปทบทวนอย่างจริงจัง สำหรับทีมชาติไทยความพ่ายแพ้ครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าฟุตซอลเอเชียไม่ได้หยุดอยู่กับที่ หลายชาติพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทั้งด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาระบบเยาวชนและแท็กติกการเล่นขณะที่ไทยซึ่งเคยเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของทวีปจำเป็นต้องเร่งปรับตัวหากยังยึดติดกับความสำเร็จในอดีต โดยไม่กล้าเปลี่ยนแปลงความพ่ายแพ้แบบนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไรก็ตามท่ามกลางความผิดหวังยังมีแง่มุมที่แฟนบอลควรมองด้วยความเข้าใจ นักเตะไทยหลายคนทุ่มเทเต็มที่วิ่งจนหมดแรงเล่นด้วยหัวใจเกินร้อยเพียงแต่ในเกมระดับนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆสามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้และอิรักทำได้ดีกว่าในรายละเอียดเหล่านั้น การยอมรับความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นก้าวแรกก็ขอองค์การพัฒนา เสียงวิจารณ์หลังเกมมีทั้งเชิงสร้างสรรค์และรุนแรง บางคนตั้งคำถามถึงการจัดตัวบางคนพูดถึงแท็กติกบางคนถึงขั้นโทษนักเตะเป็นรายบุคคล แต่ในฐานะแฟนฟุตซอลสิ่งสำคัญคือการสนับสนุนและให้กำลังใจ เพราะทุกคนในทีมย่อมเจ็บปวดไม่แพ้แฟนบอล การแพ้ในรอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์ใหญ่คือบาดแผลที่ต้องใช้เวลาเยียวยา เกมนี้จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในวันที่ฟุตซอลไทยต้องช็อก และอิรักประกาศศักดาอย่างเต็มตัว เป็นบทพิสูจน์ว่าฟุตซอลเอเชียกำลังเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันเข้มข้นกว่าที่เคย ไม่มีเกมง่ายไม่มีทีมเล็กทุกชาติพร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอ และถ้าไทยอยากกลับไปยืนในจุดสูงสุดอีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่ด้วยความถ่อมตัว การเรียนรู้จากความพ่ายแพ้และการพัฒนาอย่างจริงจังคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้เส้นทางในทัวร์นาเมนต์นี้จะจบลงแล้ว แต่เส้นทางของฟุตซอลไทยยังไม่สิ้นสุด ความพ่ายแพ้ครั้งนี้อาจเป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในอนาคต และวันหนึ่งเมื่อไทยกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เกมที่ต้องหยุดเพียงรอบ แปด ทีมสุดท้ายในวันนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง